สวัสดีครับ พบกับแทนกับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ลาวพัฒนางวดที่แล้วออกเอ่อหนึ่งหกหนึ่งใช่ไหมครับ กับ งวดที่แล้วออกหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ เด่นงวดนี้นะครับ เด่นห้าหกครับ ไปกับ เจ็ดสี่แปดเก้านะครับห้ามามีห้าหกนะครับห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกมามีหกเจ็ด ห้าเจ็ดห้าสี่ห้าแปดห้าเก้านะ ห้าหก ห้าสี่นะครับ หกเจ็ดนะครับหกสี่หกแปดหกเก้านะครับ ร้อยนะครับ เพราะจำได้มาจากสูตรนั้นมันมีเอ่อเก้าหนึ่งสี่ห้านะครับดึงร้อยนะครับ หนึ่งครับตัวเดิม หนึ่งห้าเจ็ดนะครับหนึ่งห้าหก หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าสี่ หนึ่งหกเจ็ดครับ หนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้าแล้วก็หนึ่งหกสี่นะครับ วันนี้ชอบเหรอครับ แป๊บหนึ่งนะ เม้นนะครับ ห้าหกครับ ห้าแปด หกแปด หนึ่งห้าหกนะครับหนึ่งห้าแปด หนึ่งหกแปดนะครับ หลักพันนะครับ หกครับ พันนี่ก็คือสิบล่างอะเนาะ หกหนึ่งห้าครับ ขอโทษนะครับหกหนึ่งห้าหกครับหกหนึ่งห้าแปด หกหนึ่งหกแปด กันเบิ้ลไว้ก็คือหกหกนะครับผม กันไว้นิดหนึ่งนะหกหนึ่งหกหกอย่างเงี้ยนะครับผมระวังไว้ <coughs> สำหรับหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับขอบคุณมากขอโชคดีครับสามตัวตรงสี่ตัวแตกว่ากันไป